โอ้ย ใหญ่ของใหญ่เนี่ย โอ้ย โอ้โหกดอย่างเดียวครับ รอมานานรอมานาน ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับหมายตกปลานะครับผมนะครับวันนี้พามาออกหมายที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นบ่อเหมานะครับผมเป็นบ่อลุงจุกป้าแจ๋วนะครับผมผมเคยมาลงอยู่รอบหนึ่งแล้วนะครับผม รอบที่แล้วลงฝั่งโน้นนะครับผมตรงใต้ต้นมะพร้าวนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับผม คือทั้งบ่อมีผมคนเดียวครับวันนี้ นะครับยาวเลยครับผมไม่มีรถมาลงเลยครับวันนี้นะครับ ตอนแรกขับเข้ามาคิดว่าหมายเขาปิดนะครับผมก็มาลงอยู่คนเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับผมวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับผมเป็นบ่อเหมานะครับผมนะครับ บ่อเหมานะครับคิดค่าบริการอยู่ที่คนละ100บาทนะครับผมสามารถลงได้5คันนะครับลุงจุกมาเก็บค่าบริการไปแล้วนะครับผม100บาทนะครับผม ก็เลยสอบถามลุงจุกว่า ผมมาลงคนเดียวสามารถลงได้6คันไหมลุงจุกว่าตามสบายเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ลงไป5คันแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้10:55นะครับผมเพิ่งจะลงไม้แรกเสร็จเมื่อกี้นะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเป็นสูตรเหยื่อตกปลายี่สกนะครับก็ จะมีคลิปการทำสูตรเหยื่ออยู่ในช่องบางดีนะครับผมแต่ยังไงผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ข้างล่างของคลิปนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเผื่อ นะท่านใดสนใจนะครับผมก็สูตรนี้เคยใช้ตกมาหลายไม้แล้วนะครับผม ก็ผลงานก็ค่อนข้างใช้ได้เลยครับผม อันนี้เป็นผมมาลงอยู่ประมาณช่วงหัวบ่อนะครับผมแถวๆต้นมะพร้าวตรงนี้นะครับ ก็ไล่ยาวไปจนถึงข้างหลังนู้นครับผม วันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลยครับผม วันนี้เหมาบ่อคนเดียวครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะพยายามตีไกลๆไปริมฝั่งโน้นนะครับผมเพราะรอบที่แล้วที่มาลงก็ตีไกลปลาจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับผมวันนี้จะได้กี่แต้มนะครับ โอเคครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับผมเอาเลิกเอาชัยครับผม เป็นปลาหมอตะกับครับ โอเคครับ มาเลยครับมาเร็ว มาเร็ว โอ้ยของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ โอ้ย โอ้โหกดอย่างเดียวครับ เอ้ย รอมันนานรอมันนาน โอ้ย โอเคมาแล้วครับผม โอ้โห โอ้โห เบ็ดง้างครับผม เบ็ดง้างพอดีเลยครับผม ปี๊ด มาแล้วครับ <laughs> นี่โอ้โห ใส่ใช้ได้เลยครับ รอมาทั้งวันครับวันนี้ ย้าย มา ด้านในนะครับตอนแรกลงฝั่งหัวบ่อฝั่งโน้นนะครับ ลงไว้2 ชั่วโมงปลาไม่เข้าเลยครับ <laughs> ได้ปลาหมอตะกลับมาแต้มเดียวนะครับก็เลยย้ายมาด้านในนะครับ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปชั่งกิโลดูครับผม วันนี้เอาแต่ชั่งมาครับ นี่ครับนะ2 โล 4นะครับ2 โล 4นะครับ ใช้ได้อยู่ครับผม2 โล 4ครับ โอเควันนี้ไม่แห้วแล้วครับผม นั่งรอทั้งวันครับ <laughs> ถึงบ่าย 2นะครับ เพิ่งย้ายมาตรงนี้ได้ประมาณเกือบชั่วโมงครับผม โอเคเดี๋ยวตามรุ่นเผื่อมีอีกแต้มครับผม โอเคครับ ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่งแล้วนะครับผม ย้ายมาด้านในนะครับผม <laughs> เพิ่งได้ยี่สกแต้มหนึ่งนะครับผม แต้มแรกนะครับผม ไซส์2โลกว่านะครับผม2โลครึ่งนะครับ เดี๋ยวมีเวลาต่ออีกประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณถึง4โมงนะครับ ค่อยเก็บของนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับผม จะได้อีกแต้มไหมครับผม อันนี้แต้มปลอบใจครับปลาหมอครับ <laughs> ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมง 10 นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บของแล้วนะครับ เมื่อเช้ามาถึงก็ 10 โมงกว่าได้ลงเบ็ดก็เกือบ 11 โมงแล้วนะครับผม เสียเวลาอยู่ข้างหน้าหน้าบ่ออยู่พักหนึ่งนะครับ2ชั่วโมงกว่านะครับผมไม่ได้ปลานะครับ ได้ปลาหมอตะกลับมาแต้มเดียวนะครับ ก็เลยย้ายมาด้านในนะครับ เกือบท้ายบ่อนะครับ พอมาลงได้พักหนึ่งนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้งัดปลายี่สกไปแต้มหนึ่งนะครับผม ก็ไซส์2โลกว่า2โลครึ่งนะครับ แต้มเดียวครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับผม <laughs> ได้ยี่สกแต้มหนึ่งแล้วก็ปลาหมอตะกับแต้มหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเก็บของแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ปลาหมอตะกับนะครับผม รูปทรงมันก็จะคล้ายๆปลานิลนะครับ แต่ตัวมันจะป้อมๆกว่านะครับผม มันจะแบนๆกว่า แล้วก็สั้นกว่านะครับ และนี่คือที่เด็ดของเราวันนี้นะครับผม ตาชั่งผมไม่ดีหรือเปล่า ผมว่าน่าจะ3โลได้นะครับ3โล4โลได้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปลองชั่งดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเจ้ารถถังนะครับผม <laughs> รอดแห้วนะครับผมวันนี้นะครับ ปับปุ๊บปับ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับผมครับก็ท้ายคลิปนะครับผมขออนุญาตลานานะเลยแล้วกันนะครับผมนะครับก็ขอบคุณนานะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้ารักและชื่นชอบในการตกปลาหน้าดินแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผมหมายหน้าไปออกหมายที่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นานะได้รับชมกันอีกนะครับผมมีหมายดีๆมาดีก็จะแชร์พิกัดเก็บไว้ให้กันเหมือนเดิมนะครับผม รวมถึงสูตรเหยื่อตกปลานะครับผม มีสูตรเหยื่ออะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปมาแชร์ให้นานะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับผมหมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับหมายหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ